สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal dot com ในการออกกำลังกายแบบ Cardio เพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าจริงๆแล้วการเล่น Cardio คืออะไร เราควรเล่น Cardio แบบไหน เล่นวันละเท่าไหร่ และการ Cardio ทุกวันมันจะช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วขึ้น หรือว่ามันจะทำให้ร่างกายเราเครียดเกินไป และเสี่ยงที่จะบาดเจ็บมากขึ้นกันแน่ วันนี้ผมโค้ชเคจะมาอธิบายทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องรู้ เกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบ Cardio เพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน ตามมาเลยครับ การออกกำลังกายแบบ Cardio หรือว่า Cardiovascular Activity คือรูปแบบการออกกำลังกายที่กระตุ้นให้ปอดและก็หัวใจทำงานมากขึ้น หรือการเล่น Cardio จะเป็นการกระตุ้นให้มีการส่งสารอาหารและก็ออกซิเจนไปยังมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นนั่นเองครับ การออกกำลังกายแบบ Cardio ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะมีการเดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน และก็การวิ่งเป็นต้นครับจากการศึกษาพบนะครับว่าการออกกำลังกายแบบ Cardio มีประโยชน์หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยพบว่าการออกกำลังกายแบบ Cardio ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยการเดินเร็วหรือว่าการวิ่งจ็อกกิ้งที่จะเผาผลาญพลังงานประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่ต่อครั้ง อาจจะช่วยเราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้มากถึง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สิบ เดือนเป็นต้นครับ นอกจากนี้การเล่น Cardio ยังช่วยให้กล้ามเนื้อปอดและก็กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นไม่เหนื่อยง่ายและก็นอนหลับดีขึ้นอีกด้วยครับ ทีนี้เวลาที่เราเล่น Cardio ร่างกายเราจะมีความต้องการออกซิเจนมากขึ้นทันที ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับ เพราะนอกจากกล้ามเนื้อปอดและก็หัวใจจะมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้ว ร่างกายเรายังจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานมากขึ้นอีกด้วย และคำถามแรกก็คือเราควรเล่น Cardio วันละกี่นาทีดี โดยทั่วไปนะครับผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าเราควรเล่น Cardio ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์ และองค์กรอนามัยโลกก็เสริมมาด้วยนะครับว่าเราควรออกกำลังกายแบบ Cardio อย่างน้อย สิบ นาทีขึ้นไปต่อครั้ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆตั้งเป้าว่าจะเดินออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที ถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็อาจจะเดินตอนเช้า สิบห้า นาที และมาเดินต่ออีก สิบห้า นาที ก่อนมื้ออาหารเย็นหลังเลิกงานเป็นต้นครับ โดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆควรเล่น weight training เป็นหลัก หรือเราควรเล่น weight training ให้ได้ประมาณ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ ซึ่งอาจจะใช้เวลาครั้งละประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เราควรแยก Cardio ออกไปเล่นในวันที่เราไม่เล่น weight training และเราอาจจะเล่น Cardio แค่ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เท่านั้นครับ เพราะการทำแบบนี้เราก็จะมีวันพักหรือว่า rest day ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต่ออาทิตย์ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ และลดความเสี่ยงที่ร่างกายจะเครียดมากขึ้นด้วย คำถามต่อมาก็คือ Cardio ทุกวันจะช่วยเราลดไขมันได้เร็วขึ้นหรือเปล่า งานวิจัยในปี สองพันสิบสอง พบนะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักและก็ลดไขมันให้เร็วขึ้น เราก็สามารถออกกำลังกายแบบ Cardio ได้ทุกวันประมาณวันละ หกสิบ นาที แต่หลังจากนั้น ห้า ปีนักวิจัยเขาพบว่าถึงแม้ว่าการออกกำลังกายแบบ Cardio จะมีประโยชน์หลายอย่าง แต่ถ้าเราเล่น Cardio ทุกวันและก็หนักเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และร่างกายเราเหนื่อยล้าเกินไปได้ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีอาการปวดตามกล้ามเนื้อ เข่าและข้อมีอาการปวด รู้สึกเครียดกับการออกกำลังกาย และนอนไม่หลับเป็นต้นครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มดูความพร้อมของร่างกายว่าเราฟิตแค่ไหน เรามีปัญหาสุขภาพโดยรวมหรือเปล่า มีอาการบาดเจ็บอะไรบ้าง และเสี่ยงที่จะบาดเจ็บอีกหรือเปล่าเป็นต้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นคาร์ดิโอ เคยมีอาการบาดเจ็บมาก่อน หรือห่างหายจากการออกกำลังกายมานาน เราควรหมั่นสังเกตร่างกายเราให้ดีด้วยนะครับ ต่อมาเราก็ควรเริ่มจากการออกกำลังกายที่ง่ายๆ และมีแรงกระแทกต่ำหรือว่า low impact ก่อน ยกตัวอย่างเช่นการเดินเร็ว การปั่นจักรยาน และว่ายน้ำเป็นต้นครับคำถามต่อมาก็คือการเล่นคาร์ดิโอช่วยเราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นหรือเปล่า ก่อนอื่นผมอยากบอกว่าการที่เราจะลดน้ำหนักและก็ลดไขมันให้ได้ผลดีในระยะยาว คุณภาพและก็ปริมาณอาหารที่เรากินต่อวันคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ส่วนการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอจะเข้ามาเป็นตัวช่วยเพิ่มความแข็งแรง และกระตุ้นการเผาผลาญไขมันของร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเดินออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที ซึ่งจะเผาผลาญพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลอรี่ ถ้าเราเดินทุกวันใน หนึ่ง อาทิตย์เราก็จะเผาผลาญพลังงานประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่ หรือว่า สี่พัน แคลอรี่ภายใน หนึ่ง เดือน นั่นหมายความว่าการเดินออกกำลังกายแค่วันละ สามสิบ นาที เราจะสามารถเผาผลาญไขมันในร่างกายได้มากถึงครึ่งกิโลกรัมภายใน หนึ่ง เดือนครับ แต่สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องจำไว้คือร่างกายเราจะมีการเรียนรู้และก็ปรับตัวเร็วมาก ดังนั้นการออกกำลังกายแบบเดิมๆที่ไม่มีการพัฒนาความยากหรือว่าไม่ท้าทายร่างกายมากขึ้น จะทำให้ร่างกายหยุดนิ่งหรือว่าไขมันไม่ลดลงอีกต่อไป หรือที่เรียกว่า hit the plateau นั่นเองครับ ดังนั้นงานวิจัยในปี สองพันสิบเจ็ด จึงสรุปมาชัดเจนเลยครับว่าการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมันที่ดีที่สุด คือเราควรเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ประมาณ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ก่อน แล้วค่อยเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอประมาณ สามถึงสี่ วันต่ออาทิตย์ แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าการออกกำลังกาย หกถึงเจ็ด วันต่ออาทิตย์เป็นเวลาต่อเนื่องหลายเดือน มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเครียดเกินไป และอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรังได้นั่นเองครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรยืนเวทเทรนนิ่งไปที่ สาม วันต่ออาทิตย์ดีกว่า แล้วเราค่อยเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ เพื่อที่ร่างกายเราจะได้มีวันพัก หนึ่งถึงสอง วันต่ออาทิตย์นั่นเองครับ ต่อมาผมมี ห้า ทิปดีๆ เพื่อการออกกำลังกายที่ถูกต้องและก็ปลอดภัยมาฝากเพื่อนๆครับ หนึ่ง เราควรวอร์มอัพร่างกายอย่างน้อย ห้า นาทีทุกครั้งก่อนออกกำลังกาย เพื่อให้ปอดและก็หัวใจมีความพร้อมมากขึ้น และร่างกายมีอุณหภูมิที่เหมาะสม สอง ถ้ารู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงหรือว่ารู้สึกไม่สบาย เราควรหยุดพักการออกกำลังกายก่อน แล้วรอดูอาการประมาณ สองถึงสาม วันครับ สาม เราควรดื่มน้ำมากขึ้นทั้งก่อนระหว่างและก็หลังออกกำลังกาย สี่ ถ้าเราจะไปเดินเขาวิ่งบนเขาหรือว่าออกกำลังกายที่จะมีการกระโดด เราควรบริหารข้อเท้าและเข่าให้ดีก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ ห้า ถ้ามีอาการบาดเจ็บหรือว่าออกกำลังกายไปสักพักแล้วเรารู้สึกหายใจไม่ออก เราควรหยุดออกกำลังกายทันทีแล้วพักก่อนครับ ท้ายสุดอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ มีส่วนช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้เร็วขึ้นจริง และแถมยังอาจจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างด้วย ทีนี้ในการที่เราจะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมันให้ได้ผลดีในระยะยาว เพื่อนๆอาจจะเริ่มเล่น weight training ให้ได้ประมาณ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ แล้วอีกประมาณ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์เราค่อยเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอดีกว่า การทำแบบนี้ร่างกายเราจะมีเวลาพักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต่ออาทิตย์ ซึ่งจะส่งผลดีทำให้ร่างกายเราไม่เครียดเกินไป และเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยลงนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากจะปั้นหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจสักครั้งในชีวิต แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ